สวัสดีครับสำหรับ EP 2 เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์ของรูรับแสง Speed Shutter แล้วก็ ISO ครับรวมไปถึง ใช้ยังไงไป โอเคครับเรื่องแรกที่เราจะพูดเนาะก็คือเรื่องรูรับแสงนะครับก็คือคำว่ารูรับแสงเนี่ยแปลง่ายๆเลยครับว่า ช่องที่จะทำให้แสงเข้ามากหรือเข้าน้อยซึ่งถ้ารูรับแสงเรากว้างเนาะก็จะทำให้แสงเนี่ยเข้าได้เยอะใช่ไหมแต่ถ้ารูรับแสงแคบเนี่ย มันก็จะเข้าได้น้อยใช่ไหม อ่ะทีนี้แล้วมันสำคัญยังไงล่ะถ้ารูรับแสงเราแคบเนาะ แสงเนี่ยจะเข้าได้น้อยใช่ไหมพอแสงเข้าได้น้อยเนี่ย ก็จะทำให้มันแบบมันมืดเนาะทีนี้ถ้ามันมืดเนี่ยก็คือจะทำให้เห็นรายละเอียดภาพที่มากขึ้นถ้าแสงสว่างเนี่ยก็จะรายละเอียดของพื้นหลังเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยเห็นเพราะมันสว่างไงก็ขอยกตัวอย่างเป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งคำว่าหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็จะสังเกตว่าจะต้องใช้ค่า f น้อยๆใช่ไหมทีเนี้ยคำว่าค่า f น้อยๆเนี่ยค่า f น้อยเนาะแสงก็จะเข้าได้เยอะ ค่า f น้อยๆก็จะแสงก็จะเข้าได้เยอะถ้าแสงเข้าได้เยอะก็คือจะทำให้เราเนี่ยจะเด่นแบบตรงเนี้ยแต่ด้านหลังเนี่ยจะไม่เห็น ก็คือใช้สำหรับถ่ายคนแต่ถ้าสมมุติว่าค่า f เนี่ยเยอะก็คือตั้งแต่แบบ 2.2 2.8 หรืออะไรต่างๆที่ไปแม็กซ์สุดที่ f 22เนี่ยถ้าไปสุดตรงนั้นเนี่ยทำให้เห็นรายละเอียดด้านหลังเนี่ยมากขึ้นครับก็ถ้าจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือค่า f เนี่ยถ้าสมมติยืนอยู่คนเดียววัตถุสิ่งเดียวเนี่ยเราใช้ค่า f น้อยๆเนี่ยก็จะเห็นตัวเราที่แบบเด่นเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนมายืนด้วยเนาะแล้วเพื่อนเนี่ยอาจจะยืนไม่เท่ากันเนาะไอคนนี้อยู่นี่ไอคนนี้อยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมถ้าจะสังเกตจากกล้องผมตอนเนี้ยข้างหลังเนี่ยจะเบลอๆใช่ไหมเราถ้าอยากจะให้ด้านหลังชัดล่ะเราต้องทำยังไงก็คือเราก็ต้องเพิ่มค่า f เนาะด้านหลังจะได้ชัดก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะอ่ะต่อไปเรามาคุยกันเรื่อง Speed Shutter เนาะคือ Speed Shutter คำว่า Speed ก็เกี่ยวข้องกับความเร็วแล้วก็เรื่องของเวลาซึ่ง Speed Shutter เนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่แสงเนี่ยผ่านเข้ามาเซ็นเซอร์นานขนาดไหนซึ่ง Speed Shutter เนี่ยก็จะส่งผลต่อความสว่างของภาพความคมของภาพซึ่งการปรับความเร็วของ Speed Shutter เนี่ยจะช่วยให้เราควบคุมภาพได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างเช่นรถที่วิ่งเร็วเอยหรือว่าคนที่เดิน Speed Shutter เนี่ยก็สามารถควบคุมได้เนาะว่าจะให้ภาพเป็นยังไงถ้า Speed Shutter มีค่ามาก ถ่ายรถหยุดได้ถ่ายกีฬาอะไรเงี้ยก็คือใช้ Speed Shutter ให้มากหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่า อยากจะถ่ายน้ำตก ที่น้ำตกที่เป็นเส้นๆนะครับหรือว่าถ่ายกลางคืนที่รถวิ่งอย่างเงี้ยครับก็ใช้ค่า Speed Shutter ที่น้อยลงเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูครับก็เดี๋ยวมาพูดถึง ISO กันต่อนะครับ ISO ก็มีความสำคัญมากครับสำหรับ ที่ผ่านมาเนาะเราพูดถึง Speed Shutter แล้วก็รูรับแสงนะครับ มันก็ทีนี้เนี่ยไอ้สองค่านั้นน่ะ มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับ ISO ถ้าสมมุติว่าเรากล้องเราเนาะมี ISO ซึ่งสมัยใหม่เนี่ยก็จะ ปรับได้ค่อนข้างเยอะแล้วฮะเนี่ยอย่างที่ผมโชว์ตอนนี้เนาะก็ จะมี ISO ก็จะมีตั้งแต่ 100 อะไรเงี้ยเป็นต้นไปเนาะทีนี้เนี่ยการที่เราปรับค่า ISO เนี่ย เราปรับทำไมอ่ะการปรับ ISO ก็คือปรับให้แสงเนี่ยเพียงพอต่อพื้นที่ที่แสงน้อยเนาะโดยที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปปรับค่ารูรับแสง แล้วก็ค่า speed shutter เนี่ยที่มันมากจนเกินไปนะครับ ก็คือถ้ามันมืดปุ๊บเราก็อาจจะดัน ISO ครับช่วยเนาะแต่คือถ้าเราดัน ISO มากเกินไป มันก็ไม่ดีครับผมก็ต้องฝึกฝนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้3ค่านี้ก็คือ Speed Shutter แล้วก็รูรับแสง แล้วก็ ISO เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันครับ อย่างที่บอกก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ
ก็สำหรับความสัมพันธ์ของ ISO Shutter Speed แล้วก็รูรับแสงนะครับ ก็เราก็สามารถดูได้จากตารางนี้นะครับ ไม่ใช่ตารางสิ ก็คือจากสามเหลี่ยมตัวนี้เนาะ เมื่อเราปรับค่าใดค่าหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้ exposure เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนไปเนาะ ถ้าแสงเยอะ นะแสงมากหน่อยก็จะเป็น over ถ้าแสงไม่พอ เขาก็จะเป็น under exposure นะทีนี้เมื่อเราปรับค่าทุกค่าดั่งใจแล้วนะครับ เราก็มาสังเกตตัว ตรงนี้เนาะเลข0เนี่ย optimal exposure นะครับ ก็คือถ้าเราปรับอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย นั่นแหละก็คือแสงเราหรือรูปเราเนี่ยก็จะมีความพอดีเนาะเพราะว่าทั้ง shutter speed ทั้ง exposure ที่ให้ชัดลึกชัดตื้น หรือแม้กระทั่ง การเคลื่อนไหวเนี่ยเราโอเคละ ก็ ให้เขาอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็จะได้แสงที่โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับสำหรับ ตัวอย่างเนาะ ตรงนี้นะฮะที่ตัวเลขขยับอยู่นะครับก็คือ speed shutter นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นค่า f หรือรูรับแสงนะครับแล้วก็ตัว ISO เนี่ยก็คือตัวที่กำลังปรับอยู่ตอนนี้เนาะอ่ะทีนี้เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ จะสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่คือ exposure นะครับทีนี้เนี่ยพอเวลาเราปรับเนาะสมมุติเราอยากจะปรับ speed shutter อ่ะเห็นไหม ไอตัว exposure ก็อยู่ตรงกลางละ ทีเนี้ยเราก็สามารถกดถ่ายได้เนาะอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากมันแสงน้อยอย่างเงี้ยเนี่ย aperture ติดลบเงี้ย แสงน้อยอะทำไงอะ อ่ะแล้วก็อาจจะต้องดัน ISO ขึ้นนะครับ เห็นไหม จะสังเกตตัว exposure ถ้าเราดัน ISO ไปปุ๊บอ่ะรูปที่ได้ก็จะถ่ายได้อย่างเงี้ยฮะหรือถ้าอย่างนี้ล่ะ เห็นไหมมัน over เห็นไหม เฮ้ย over อย่างเงี้ยถ่ายมันจะ work เหรออะไรเงี้ย อ่ะเราก็ปรับไปที่ speed shutter เห็นไหม เนี่ยถ้าเราปรับ speed shutter เข้าไปเห็นไหมครับ ตรง exposure ตรงเนี้ยฮะ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางนะฮะ นี่ ปึ้ง ซึ่งตอนเนี้ยแสงเข้ามาที่กล้องค่อนข้างเยอะนะฮะเห็นไหมเพราะว่าเราปรับ ISO พอเราปรับ ISO ก็คือเรื่องแสงครับถ้าแสงไม่พอปรับ ISO เห็นไหม ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ f 1.8 เนาะ ถ้าเราปรับมาที่ 2 เห็นไหมมันก็มืดละ มืดไปเลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเฮ้ยอยากปรับตรงเนี้ย exposure เนี่ย ทำยังไงอ่ะภาพมันมืดอ่ะเพราะภาพมันมืดใช่ไหมอ่ะ ทำได้ 2 วิธี ก็ อาจจะปรับที่ตัว F เนาะเปิดรูรับแสงแล้วก็ไปที่ shutter speed เนี่ย เท่านี้เห็นไหม หรือเราก็ถ้าสมมติยังเป็นอย่างนี้อยู่เนาะเห็นไหมสังเกตที่ exposure นะ เราก็อาจจะเรื่องแสงอะครับอยากจะแนะนำให้เป็นการดัน ISO เนาะแต่ว่าถ้าดัน ISO เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด noise นะครับ ประมาณนี้แล้วก็กดถ่ายปึ้งแล้วก็ได้ภาพละอย่างนี้เห็นไหม
ครับก็เรื่อง
โอเค
Speed Shutter แล้วก็รูรับแสง ISO ที่มีความสัมพันธ์กันเนาะก็ได้โชว์ไปบ้างนิดหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงจะมาสาธิตวิธีการถ่ายก็เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับมีอะไรก็อยากจะแนะนำหรือว่าจะเข้ามาสอบถามก็ทักกันมาได้เลยนะครับ ไปละบ๊ายบาย